สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรสองตัวนะครับเนาะก็จะจับมาชนกันทั้งสามสูตรเลยนะครับเนาะอ่ะสำหรับท่านไหนที่เลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหนก็เข้าบ้านเขียวนะเข้าไปรับแนวทางคัดเน้นน้อยเน้นๆกันได้นะครับเนาะอ่ะถึงวันไหนไม่มีหวยลาวนะฮานอยก็ได้เฮได้ปังทุกวันเลยนะครับลงที่นี่ที่เดียวนะฮะคัดเน้นน้อยเน้นๆนะข้อความสีฟ้าเข้าไปรับแนวทางกันได้เป็นกลุ่มแนวทางหวยเท่านั้นเด้อนะครับเนาะอ่าก็นะครับมาดูในสามสูตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรแปดสองนะอ่ะครั้งก่อนเข้าสามแปดเนาะนี่นะสรุปสลับเข้า หลุดเข้าหลุดนะแสดงว่าถัดมาจะเข้านะครับก็ลงงวดแรกนะนะใช้ได้มา สามสี่ งวดแล้วสูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับสูตรนี้นี่ลงงวดแรกนี่เข้านะครับเนาะ พอลงงวดสองนี่ไม่เข้านะครับแต่แต่ก็ยังเข้าเลขเด่นอยู่นะอ่าลงงวดสามนี่ก็เข้าเลขเด่นทั้งหนึ่ง สอง สามนะครับสูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะฮะเนาะสูตรหนึ่งสูตรนี้ก็ลงงวดแรกนี่ก็เข้านะครับ <laughs> ส่วนมากลงงวดแรกจะเข้านะหลังๆนี้นะครับในสูตรแล้วก็ลงงวดสองก็ไม่เข้านะไม่เข้าก็ยังมีเลขเด่นหนึ่งเด่นสองอยู่เนาะ สูตรนี้เป็นสูตรสอง หนึ่ง สองนะครับมาดูทั้งสามสูตรนี้เลยนะมาดูในสูตรที่ เก่ากับเพื่อนเลยนะอ่ะสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้นะฮะก็สูตรนะครับแปดสองนะผลในงวดที่แล้วนะครับเป็นสอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นะสาม สามนะครับ ก็ถามว่ามาไหมนะครับถามว่ามาไหมมันก็มานะครับเลขเด่นนะครับที่ผมบอกว่าหลักหน่วยเนี่ยมักจะมาในเลขเด่นนะหนึ่ง ห้า สี่ สามนี่ก็มาหนึ่งมาสาม นะครับล่าสุดถ้ามันไม่เข้าก็เน้นในหลักหน่วยแต่แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเข้านะเพราะว่างวดก่อนเนี่ยมันหลุด นะครับน่าจะสลับเข้าสลับหลุดสลับในวันที่ยี่สิบหกสูตรนี้นะฮะในเด่นในชุดแรกนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวนะก็จะนำนะครับแปดแล้วก็สองเนี่ย แปดบวกกับหลัก แสนนะครับสองบวกกับหลักหมื่นแปด บวกกันกับสองนะครับก็จะเป็นในที่ในสิบหรือศูนย์ สองบวกกันกับศูนย์เป็นสอง เนี่ยก็จะได้นะครับศูนย์กับสองนะจับได้ประมาณแปดชุดนะฮะในสูตรนี้ตัวที่จะมาจับเลยนี่แหละตัวหลักหน่วยนี่แหละที่มันเข้าดีๆนะครับหลักสิบจะบวกด้วยแปดหลักหน่วยบวกด้วยเจ็ด อ่ะตัวแรกก่อนนะครับแปดบวกกันกับสามเป็นสิบเอ็ด เจ็ดบวกกันกับสาม นะครับก็ได้สิบได้ศูนย์ ก็จะลดแต้มศูนย์ เก้า แปด อ่ะนี่แหละนะครับ ก็ถ้าไม่มาเจาะไม่มาก็เน้นเด่นหนึ่งศูนย์เก้าแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งนั่นแหละอ่าเน้นๆไปนะครับสลับในเลขเด็ดนะครับเนาะถามว่ามันมา ในตำแหน่งตัวไหนมาหลักสิบกับหลักหน่วยได้นะครับ อ่ะในสูตรแรกนะครับสูตรแปดสอง อ่านะหรือซื้อแปดสองนี่ตามชื่อสูตรนะครับ สูตรแรกก็ขอให้มาแล้วกันนะครับต่อไปนะครับในสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนี่สูตรนี้นี่ลงงวดแรกเข้าไปตรงๆเลยนะครับงวดแรกตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วนะลงมานะครับงวดสองก็เข้าแค่เลขเด่นงวดสามก็เข้าแค่เลขเด่นนะฮะก็ผลสี่ตัวเป็นสอง หนึ่ง สาม สามนะฮะ ก็มาในที่ในเลขเด่นนะไม่ว่าจะเป็นในที่ในหนึ่ง สองหรือสาม นะครับอืมแต่หลักสิบนี่มันไม่มาเนาะเออมันต้องจับหลักสิบได้ด้วยนะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันวันที่ยี่สิบหกนะในสูตรนี้สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะ ชื่อสูตรนะครับ อ่ะมาดูขั้นตอนนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ก็จะเอาผลเนาะในงวดที่แล้วมาทั้งหกตัวเลยนะฮะเป็นสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สามนะครับก็จะเป็นในที่ในสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สามนะครับ อ่ะสำหรับในสูตรนี้นะฮะก็จะนำนะครับในที่ ในหลัก หาหลักสิบนะหลักสิบจะนำในหลักแสนนะคูณด้วยเลขคงที่ห้านะครับ แล้วก็ในหลักร้อยนะคูณด้วยห้ากับแปด หลักสิบนี่ก็จะคูณด้วยเก้านะครับก็จับคูณกันเลยนะฮะก็จะเป็นในที่ห้า สองเป็นสิบ หนึ่ง ห้าได้ห้า หนึ่ง แปดได้แปด เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะก็จับบวกกันห้าบวกกันกับแปดเป็นสิบสาม สามบวกกันกับเจ็ดก็จะเป็นศูนย์นะฮะก็จะเพิ่มแต้มไปได้หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะในที่ในหลักสิบนะครับส่วนในหลักหน่วยหลักหน่วยก็จะนำนะครับ หลักแสนคูณด้วยแปดหลักหมื่นคูณด้วยห้ากับเก้านะครับอ่ะเอาชุดแรกก่อนนะครับแปด สองเป็นสิบหก ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ก็หกบวกกันกับศูนย์ได้หกเพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ดหลักหน่วยชุดแรก หลักหน่วยชุดหนึ่งนะครับก็จะนำในที่ในหลักสิบคูณด้วยห้าหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่สอง สาม ห้าเป็นสิบห้า สาม สองเป็นหกจับบวกกันก็จะเป็นหนึ่ง ลดแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ อ่ะก็จะได้ในหลักสิบ ศูนย์กับหนึ่ง หลักหน่วยเป็นหกกับเจ็ดแล้วก็หนึ่งกับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์อ่ะนี่เลยนะครับในหลักสิบหลักหน่วย ก็จับคู่ไปก็จะเป็นในที่ในนะครับศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง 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 ศูนย์นะครับเนาะหรือจับคู่ไม่เป็นไรก็เข้าไปบ้านเขียวเข้าไปรับกันได้นะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรสุดท้ายนะสูตรที่สามนะครับ ก็ลงงวดแรกวันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับลงปุ๊บก็เข้าปั๊บนะยี่สิบสี่ไปลงอีก ไม่เข้านะครับเนาะอ่ะไม่เข้าแต่ก็ยังมานะครับในที่เลขเด่นกันอยู่นะครับก็คือในที่ในหลักสิบนะฮะมาในทั้งในที่เด่นหนึ่ง แล้วก็ในเด่นสองนะครับเนาะก็เสียดายในที่หลักหน่วยไม่มาเลยนะครับตัวเด่นทั้งสี่ตัวเลยไม่ติดมาสักตัวนะครับล่าสุดสูตรนี้วันที่ยี่สิบหกลงงวดที่สามนะครับสูตรสอง หนึ่ง สอง สองสูตรสอง หนึ่ง สอง สองนะฮะก็จะนำผลในงวดที่แล้วมานะครับมาคำนวณทั้งหกตัว นะครับก็จะเป็นในที่ในสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สามนะครับสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สามนะครับก็ในสูตรนี้นะฮะหาในหลักสิบก็จะนำในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับ ในหลักพันนะเอาในหลักร้อยนะคูณด้วยเก้านะครับ สองหลักเท่านี้เลยนะฮะเก้า สองเป็นสิบแปด หนึ่ง เก้าได้เก้า แปดบวกกันกับเก้านะครับเป็นสิบเจ็ดนะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นแปดเนี่ย สองตัวเด่นได้แล้วนะครับส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็จะนำนะครับไปที่ในหลักแสนคูณด้วยห้าแล้วก็เก้านะในหลักสิบนะครับคูณด้วยห้า หลักหน่วยคูณห้ากับเก้า เนาะก็สอง ห้าเป็นสิบนะฮะเก้า สองเป็นสิบแปด สาม ห้าเป็นสิบห้า สาม ห้าเป็นสิบห้า สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด จับบวกกันง่ายๆก่อนเลยนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบก็แปด บวกกันกับเจ็ดนะครับเป็นสิบห้า ก็จะเพิ่มแต้มไปสองแต้มนะห้าเพิ่มไปสองแต้มก็เป็นหกแล้วก็เจ็ดแล้วก็ลดมาหนึ่งแต้มห้าลดมาก็จะเป็นสี่ เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เจ็ด ย้ำมาตัวเดิมอีกแล้วนะครับสลับในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะอ่ะจับคู่ไปก็เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ดนะครับหรือถ้ามันเจาะไม่เข้าเนี่ยเน้นหลักสิบแล้วกันนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่ในลงงวดแรกแล้วมันเข้านะครับ งวดแรกเข้างวดสองหลุดนะครับ งวดสามอ่ะมาแน่นอนนะครับเนาะอ่ะมาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็รอลุ้นผลแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนั่นแหละใครอยากได้งบน้อยก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยคัดน้อยๆเน้นๆลาวนอยไทยนะครับเนาะเป็นกลุ่มแนวทางหวยเท่านั้นนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ